วันนี้อย่างที่เห็นนะครับสวัสดีครับสวัสดีกับทุกๆคนนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับเปิดอยู่นะครับนี่ยฝนตกนะครับเช้านี้ตกหนักตอนนี้ก็พอๆลงแล้วนะครับตอนนี้พี่อ้อยกําลังจัดร้านอยู่นะครับสายนี้เปิงนะครับ S <S <S เราอาศัยร่มด้านบนนะครับเพราะว่าเราไม่ีหลังคาเมื่อเช้าพี่อ้อยบอกว่าก็นั่งคิดอยู่ว่าจะเปิดยังไงดีจะออเดอร์เข้าแล้วนะครับขนาดยังแบบว่าจัดร้านยังไม่เสร็จนะครับก็เลยเร่งรีบนิดนึงนะครับผลก็เป็นเครื่องปรุงเหมือนเดิมนะครับ <S <S วัตถุดิบในการทำเครืงาชานะครับเดี๋ยวรอให้พีอ้อยจัดร้านเสร็จก่อนนะครับเป็นเมนูนมเย็นสองแก้วนะครับคือตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะว่าติดคันล่มนะครับเห็นไหมครับตรงแท่งตรงนี้นะครับ แล้วก็กันฝนสาดเข้ามาโดนของเลยนะครับแต่ขายแต่ขายช่วงที่ฝนตรงนี้สบายนะครับขายแบบอารมณ์ขายเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆพร้อมให้รู้บ่อยอ ต้องเลงมือนะคะเพราะว่าเช้าคุณครูรีบ้องเส หัวแม่ค้าโดนกล้องสะเทือนเลยครับ ใช่ครัแก้วหนึ่งแยกแยกแยกน้ำไม่เอาน้ำแข็งอีกแก้วหนึ่งรอแก้วมาใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับก<ม>็เดือเมนูต่อไปนะครับเป็นชาเขียวแล้วก็ชาเย็นนะครับ จะกองชานะครับใหม่ๆเลยนะครับน้ำร้อนนี่เราก็เออก็จะเอาจากเครื่องทำกาแฟสดนะครับเพราะว่าจะให้ความร้อนที่เดือดมากนะครับ ร้อนจนถุงหดเลยนะครับดูฮะเห็นไหมครับถุงใ,ใส่นั้นเวลาโดนไอควานเผาะนะครับกองครับโถนี้เป็นชาเขียวนะครับโถนี้เป็นชาไทย สูตรทำชาเขียวแล้วก็ชาไทยไปตจามกันเลยนะครับ น้ำตาลนี้เราเลือกไปน้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะว่าอ๋อทรายแดงทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะให้ความหวานที่นวลนะถ้าเป็นทรายขาวมันจะหวานหนักๆลึกๆทรายขาวก็ได้ทรายแดงก็ได้แต่แม่พ่ชอบทรายแดงมันใหญ่มันจะหอมกว่ามันนวลกว่านะ ชาเขียวนะครับหอมเลยลมพัดมาที่กล้องเลยหอมจมูกเลยนะครับฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับตอนนี้ก็ตกลินลินลงมาเรื่อยๆทายุเข้าครับช่วงนี้อาจจะดูแบบว่าวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่า พี่วยยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะเพราะว่าจัดของรีบไปหน่อยนะครับฝนตกมันทําให้ล่าช้านะครับเพราะเราต้องเตรียมล่มเตรียมอะไรด้วย เน่ล้าไม่แย่นะคะอันนี้สูตรสำหรับเจ้า28ออนนะคะ น,นีแก้วชายเย็นนะครับคือน่าทานมากๆเลยนะครับเพิ่มโฟมนมเข้าไปครับ ครับนี่ครับเป็นออเดอร์จากฟูดแพนด้านะครับมีอ,อะไรบ้างครับโอเลียงเยงเย็นหนึ่งแก้วนมสดคาราเมลเย็นหนึ่งแก้วแล้วก็โอเลียงยกร้อหนึ่งแก้วค่ะครับอ่านะครับรถฟูดแพนด้านะครับมารับเรา ให้ค้าในการลาดขราวมี๊เอาใส่ฝาทุกครั้งนะครับเพิ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เพิ่มให้หน้าตาหน้ารับประทานขึ้นนะครับขอลอดในหม่มก็ได้ด้วค่ะ ไปอีนึ่ง,จจงแมแม่ต่ไปก็เป็นโอเลียเ้ยงโอเลี้ยงยกรอไหมยังวะยังค่ะเลีเยเ้ยงปกตินะครับ การสาม ก็เป็นออเลี้ยงยกลอ้กลอนะครับ คน้ำตาลสช้อน เราประทานเสร็จแล้วนะครับกอาเดอร์ูดนะเป็นหนึ่งโอเลียนลูก้อนะครับหนึ well ่งน้ำสดคาราเมลแล้วก็หนึ่งโอเลียนขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เีน,นึ่งต่อไปเป็นเอสเปสโซเย็นนะครับเขาเรียกว่าเป็นการทำอะไรครับนี้แทปบกาแฟครับกาแฟหรือกดกาแฟนะครับ

บรรยากาศฝนตกมากเลยนะครับตอนนี้นมสดใสแบนให้ถึง6 6ออนนะคะครับ,รบอืมหอมกาแฟมากๆเลยนะครับ ันจะได้ปรกบตัวกินเอสเปสโซเย็นนะครับนี่เป็นแก้วราคา30บาทนะครับเอสเปสโซเย็นนะครับ คืบรรยากาศร้านตอนนี้นะครับฝนตกนะครับต่อไปเป็นเมนูโกโก้เย็นนะครับฝนตกลูกค้าก็มาซื้อนะครับเงี้ยมันเดือดน,นคะรครับร้ที่ลูกคฝนตก ดีนะครับลูกคา้าคิดว่าเปิดร้านอยู่นะครับโกโก้ไปกี่ช้อนแล้วครับสามช้อนชาสามช้อนชานครับน้ำตาล2ช้อนชาโกโก้เราจะไม่ใส่คอคีเมตนะคะเพราะว่ามันมันอยู่แล้ว มันอยู่แล้วนะครับต้องใส่กาแฟเนี่ยนมข้นหนึ่งแก้วนะหนึ่งเปกเรียกเหมือนเหล้าขาวเลยนมะข้นหนึ่งเปกนมเจือยหนึ่งเปกนะครับก็ค่ะชอบหรือสี่สิบ 25บาทนะครับยากาศฝนตกนะครับปล่อยปล่อยทั้งวันเลยนะครับวันนี้เ,เป็นคิวต่อไปเป็นจาจาฟู้ดแพนด้านะครับลำดับที่23นะครับนมสดคาราเมลใส่บุกมุกนะครับหนึ่งแก้วนะครับปั่นด้วย คือรอบนี้นี่พี่ว้อยเก็บเครื่องทำากาแฟสดไปแล้วนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับกลัวฝนเม็ดฝนหรือไอละอองฝนจะจะโดนเครื่องนะครับแล้วมันจะทำความสะอาดยากนะครับ ที่เขามารอรับอีกแล้วนะครับคนมาแล้วรอบหนึ่งแล้วมาลนะอ,าอข้างบนกันเลยนะครับฝนตกก็กกนะอถอดตกเลยบอ เต็นจมูกเลย ไปเป็นนมสดปีโป้นะครับเดี๋ต่อไปเลยอันนี้เป็นเมนูอของผมเองนะครับนึกอยากกินครับวันนี้ ฝนตกตกอยากกินของเย็นนะครับเพิ่มความหนาผมมหวผมไม่ต้องหวานมากนะครับเมื่อกี้ใส่อะไรไปบ้างครับใส่นมสดค่ะ100 ml แล้วก็นมค้ีม45 ml แล้วก็นมจือดอ45 ถ้าเป็นกรณีมันเหนียวเนาะเราก็ใส่นมสดเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้อ่ะน้ำแข็งเหนียวกว่าตัว <S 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 ปกติถ้าปั่นจะเป็นนมสดร้อยห้าสิบ ml นะคะเมื่อกี้เม่อค้าใส่ไปร้อยมันก็เละหนึบหนไป อ๋อครับก so, ็เลยใส่เพิ่มไปครับก็เอาบุกมุกไหมเอาบุกมุกก็ได้ครับปีโป้หมดละนมีค่ะรอแป๊บอ๋อนี่แถมนะครับแถมสิบเม็ดกอนแถมสิบเมตรฝนตกนะครับถนนยังแฉะอยู่เลยนะครับเป็นเช้าแล้วนะครับ ในในถ้าเกิดว่าทำปีโป้นมสดปั่นนี้เราจะใส่ปีโป้กี่ชิ้นครับสักสี่ชิน <4 S 2> ช้นค่ะสี่ชิ้นนะ<ล><ล>ครับราคากี่บาทครับถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้น,น,นมสดปีโป้ปั่นสามสิบห้าบาทค่ะอ๋อสามสิบห้าราคาคุ้มมากเลยนะครับได้ทั้งบุกมุกด้วยนะฮะปีโป้ด้วยบุกมุกแถมปีโป้ <laughs> 4ชิ้นแล้วก็เวลาในการใส่ปีโป้นี้เราควรจะใส่สลับสีกันนะครับอยจะสีสันมันจะดูน,น่ายขนไมต้องเยอะนะคะแค่นี้ค่ะแค่นี้พอปน,นิดเดียวนะครับพอใส่ปีโป้เข้าไปแล้วมันแบบว่าเวลาดูดกินแล้วมันจะได้ปีโป้มาด้วย งาามมกครับเมโนรีเควสจากตากล้องนะครับถ่ายมาหลายคลิปแล้วนึกอยากกินนะครับเด็กก็เลยขอให้พี่อ้อยทำให้กินหน่อยนะเสร็จแล้วนะครับครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมช่องอิดกอบนะครับขอบคุณมากมากนะครับทุกๆคนเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ <Hey. S 1> <Hey. S 2> ขอบคุณครับ